ลูกค้าจัดเต็มทุกจุดที่สามารถที่จะ set up ได้นะครับ สเต็ปคันนี้คือผมยกหลังขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้ว แล้วก็ยกหน้าขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ Profender Sub Tank ข้างหน้าเป็นตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ปรับ แปด ระดับ ด้านหลังเป็นตัว Piggyback ความแม่นยำในการขับในความเร็วสูงจะค่อนข้างดี ที เจ เอ็ม เป็นลาย Wolf นะครับซึ่งเป็นลายที่ตอนนี้กระแสมาค่อนข้างดี Cooper อาร์ ที ก็ทำให้ตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าชาวสวนในจังหวัดจันทบุรีได้ดีมาก สวัสดีครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ลูกค้ามาแต่งกันทุกวันแต่คันนี้พิเศษมากคือลูกค้าจัดเต็มทุกจุดที่สามารถที่จะ set up ได้นะครับโจทย์ลูกค้ารายนี้แน่นอนฮะมาไทยยางยนต์ก็ต้องการ feeling ที่นุ่มหนึบสเต็ปคันนี้คือผมยกหลังขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้ว แล้วก็ยกหน้าขึ้นมา สอง นิ้วนะครับอุปกรณ์ยกที่เข้าไปเสริมสมรรถนะคันนี้ผมใช้ของ Profender Sub Tank ข้างหน้าเป็นตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ปรับ แปด ระดับ ด้านหลังเป็นตัว Piggyback ส่วนก็รองหลังเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปก็คือสเต็ปยกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้ว ซึ่งให้มิติทรงรถที่ดูค่อนข้างสวยงามนะครับเมื่อยกขึ้น สอง นิ้วแล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกเพื่อที่จะเซตมุมองศาเนี่ยเนี่ยให้ได้เข้าสู่มุมล้อ standard จะทำให้การขับขี่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็หนึบนะฮะแล้วก็ handling ดีความแม่นยำในการขับในความเร็วสูงจะค่อนข้างดีคันนี้เนี่ยก็ลงล้อด้วยล้อ ที เจ เอ็ม เป็นลาย Wolf นะครับซึ่งเป็นลายที่ตอนนี้กระแสมาค่อนข้างดีรัดด้วยยาง Cooper อาร์ ที ซึ่งตอนนี้ Cooper อาร์ ที เนี่ยต้องยอมรับว่าลูกค้าในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยให้ความสนใจนะครับเพราะว่าดอกยาง อาร์ ที เนี่ยเป็นดอกยางที่หยาบกว่า All Terrain แต่ก็หยาบน้อยกว่า Mud Terrain ก็ทำให้ตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าชาวสวนในจังหวัดจันทบุรีได้ดีมาก การตะกุยการอะไรค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แล้วก็จุดเด่นของ Cooper ตัวนี้คือวิ่ง on road เสียงก็ไม่ได้ดังจนรำคาญ ก็คือว่าเป็นยางที่ใช้ได้ทุกสภาพถนนจริงๆนะครับคันนี้ก็เสริมความสวยด้วยบาไดค่าและกันชนท้ายของเปียกเสริมความดุดันทำให้รถดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนเมื่อยกขึ้น สอง นิ้วนะครับชุดดอกเพลาต้องมีเพื่อที่จะปรับองศาเพลาหน้าให้ยืนอยู่ในองศาที่ standard จากโรงงานจะทำให้ safe ในเรื่องของหัวเพลานอกแล้วก็ยางกันฝุ่นนะฮะไม่งั้นจะเกิดเกิดปัญหาเรื่องหัวเพลานอกแตกแล้วก็ลูกยางกันฝุ่นจะขาดเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ถ้าท่านใดต้องการข้อมูลก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาในเพจไทยยางยนต์ได้นะครับก็ยินดีให้รายละเอียดในเรื่องของราคาในเรื่องการแนวทางการตกแต่งถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานไทยยางยนต์ด้วย วันนี้ขอบคุณลาไปก่อนสวัสดีครับ